อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากชวนมารับประทานอาหารใต้แซ่บๆห้าร้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากจังหวัดพังงา ชื่อร้านว่าต้นสาคู เมนูแนะนำสาคูไส้ไก่ สาคูไส้แน่นๆ signature สมกับชื่อร้าน ตามด้วยแกงส้มชะอมกุ้ง คัดไซส์กุ้งอย่างดี และพริกแกงส้มจากใต้ตำเอง แกงเลียงกะทิกุ้งสด หอมด้วยกะทิสดและเครื่องแกงเลียง กุ้งผัดน้ำพริกกะปิสตอ ใช้สตอข้าวทานและจะมันๆ ผัดกับน้ำพริกกะปิ ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ จะพามารับประทานอาหารใต้จากจังหวัดพังงาเลยนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าต้นสาคู ท่านแรกนะคะเป็นเชฟค่ะ คุณลดาน้อยนงเยาว์มาเรียมจ๋าสวัสดีจ้า เจ้าของร้านคุณชัตุรงค์ณตะกัวทุ่งบูมจ้าสวัสดีจ้า มีเมนูอะไรเด่นเลิศเชิญชวนแฟนๆมารับประทานจ้า
ร้านต้นสาคูเป็นร้านอาหารไทยฮาลาลนะครับที่ร้านทำไมถึงชื่อต้นสาคูเพราะว่าเมนูเด็ดของทางร้านก็คือเมนูสาคูไส้ไก่ครับแน่นไปด้วยเครื่องไม่ว่าจะเป็นไก่แล้วก็เครื่องเทศต่างๆครับตัวแป้งจะต้องบางเคลือบด้วยน้ำมันรำข้าวครับที่ดีต่อสุขภาพยังมีขนมหวานอีกมากมายที่อยากให้ทุกคนมาลองไม่ว่าจะเป็นสาคูต้นเปียกมะพร้าวอ่อนนะครับแล้วก็เมนูสาคูกะทิอัญชันครับ
ค่ะ อ่าเมนูที่สองจ้า
เป็นแกงส้มชะอมกุ้งครับผมเป็นแกงส้มใต้คัดวัตถุดิบทั้งหมดมาจากท้องถิ่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงที่เราโขลกเองกับมือเลยครับกะปิแล้วก็น้ำตาลปี๊บอย่างดีนำมาปรุงรสซึ่งความเปรี้ยวได้มาจากน้ำมะขามเปียกครับใช้กุ้งขาวครับผมกุ้งอย่างดีเลยและที่สำคัญในการทอดของชะอมต่างๆเราก็ใช้น้ำมันรำข้าวในการทอดครับ
ค่ะ อ๋อ อืม เมนูต่อสิจ๊ะ
แกงเลียงครับผักทั้งหมดที่เรามีใช้ก็จะเป็นผักจากทางใต้อย่างเช่นใบเหลียงหรือว่าจะมีผักหวานเข้ามาแทนที่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ที่ร้านเราจะใส่กะทิลงไปด้วยเพื่อให้มีความกลมกล่อมของกะทิและที่สำคัญจะอร่อยก็ต้องมีกะปิอย่างดีอีกเช่นกันครับ
ค่ะ อืมไปอีกหนึ่งเมนูยอดนิยมเชฟจ๋า
กุ้งผัดกะปิสตอนะคะ
ค่ะ
จะตำน้ำพริกใหม่ทุกๆจานเลยนะคะ ใช้กุ้งขาวนะคะ แล้วเราใช้กะปิทางระนอง
ค่ะ
เราจะเป็นสตอข้าว มันจะออกสามรสเลยนะคะ เมื่อเราผัดเสร็จเรียบร้อยเราจะปิดท้ายด้วยบีบมะนาวนิดหน่อย เมนูต่อไปนะคะ มีฮกเกี้ยนค่ะ แป้งนี่เราจะผสมด้วยไข่นะคะ น้ำซอสเนี่ยเราก็จะใช้ซอสหลายๆตัวนะคะ พร้อมกับซีอิ๊วที่อย่างดี และมีไข่เยิ้มด้วยปิดท้าย
อืม ค่ะยังไม่จบเรายังมีเครื่องดื่มอีก
ก็เป็นชานมสาคูครับผมหอมกลุ่นชาใต้แท้ๆแล้วก็ใส่ตัวสาคูลงไปคล้ายๆเป็นชานมไข่มุกครับ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้ต้นสาคูเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านต้นสาคู ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ระหว่างซอยปรีดีพนมยงค์หกกับ แปด ติดถนน ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
และในช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้านต้นสาคู มีสิทธิพิเศษอะไรกับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างคะบูมจ๋า
สำหรับลูกค้า เอ เอส นะครับ รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ